สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ สบายดีมื้อฝนตกเด้อ ฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่แฮงแท้แฮงว่าร้อยละ90เลย มื้อนี้มาเบิ่งในสภาพอากาศก็ร้อยละ90ถือว่ามีฝนแฮงขนาดแล้วก็เบิดมื้อเลยแหละพี่น้อง เฮาออกไปไสบ่ได้เลยแหละมื้อนี้เนาะ ก็เลยสิพากันมาหาเบิ่งปลาบืน บางทีได้แนวไปเฮ็ดกินเที่ยง ตอนนี้นะ9 โมงกว่าได้พี่น้อง บ่าวอ้ายไปเลาะเบิ่งก่อนแล้วทางพู้น บ่าวอ้ายเพิ่นเคยได้ปลาบืนหลายแต่กี้ ฝนตกแบบนี้ออกมาเบิ่งเลยเพิ่นว่า มันสิบืนขึ้น ตามสายน้ำเนาะ อันนี้สายน้ำนี่พี่น้อง บ่าวอ้ายกำลังเลาะเบิ่ง
ปลามันขึ้น
เอ้า ใส่อ้าย ใส่ โอ้ย ได้แต่หอย คือว่าหัวปลาค่อ
สบายดีพี่น้อง
หอย
ปลาขึ้น ปลาขึ้นแต่เมื่อคืนนี่
เออ มันตกแฮงเมื่อคืนนี่มันขึ้นแล้วเนาะ เฮามาบ่ทัน
มื้อเช้านะมาเบิ่งอยู่หั่นน่ะ ปลาหลายๆ ปลาค่อมอง
บ่ อ้ายลองขวางอีกเป็นหยัง ตอนนี้บ่าวอ้ายเพิ่นกำลังสิลงมือขวางพี่น้อง แถวริมนี่แหละ เพิ่นมักขึ้นมาถ้าว่าฝนตก มื้อเช้านี้บ่าวอ้ายก็มาเบิ่งไปรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่ามื้อคืนนี้นะมันตกแฮงพี่น้อง ตอนนี้นะมันตกค่อย โอ้ คือบ่งมก่อนได้ มีบ่ มีแต่ปลาซิวบ่ อ้ายเด้ อ้าว อ้าย ปลาไปเด้อค่ะ บ่งม เด้ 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 ติดอยู่ โอ้ อันนี้ โอ้ ติดปลานิลพี่น้อง คิดว่าสิติดปลาค่อ นี่
มื้อแลงเนาะ มื้อแลงเนาะ
มื้อแลงจอบใหม่บ่ แฮงอีหลี มื้อนี้ก็แฮงอีกโพดนี่อ้ายเอ้ย มันเข้าในไปเฮ็ดได้นี่ มันคือเกี้ยวแนวนี้
แหมันเข้ากัน
ฮะ อ้าย มันคือเกี้ยวแนวนี้ตัวนี้ นี่ แก้ยากตัวนี้พี่น้อง
ลุยเลย ลุยเขียวเลย
นั่นออกมาแล้ว เอา บ่าวอ้ายขวางอีกรอบสองพี่น้อง ให้แหมันลงเลิกก่อนแม่อ้ายจั่งเอา มันปลาลอยออก โอ้ ได้ปลานิลไว้ปิ้งเที่ยงแล้วพี่น้อง ส่ำนี้พอดีแซ่บ เนื้ออ่อนหวานๆ เลย โอ้ย สาวสุกเอากระถางมาน้อยพอบ่ <laughs> ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำไว้ก่อน ถืกบ่รอบนี้ โอ้ บ่แม่นปลามันบ้อนไปบ่ นะบ่ถืก
เออเป็นประคอง
ไปจอบปลาข่อ ในปลายนั่นบ่ บ่าวอ้ายว่าหม่องนี้เป็นตามีปลาข่อพี่น้อง มันมักบืนขึ้นมาแถวริมสระฝนตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตนมันหลาย พี่น้องเบิ่งแตน ว้านี่เด้ แม่บักใหญ่ อันนี้บ่แม่นแตนหางควายบ่ตัวนี้น่ะ หังเพิ่นอยู่ในโกนพุ ป้า ฝนตกเพิ่นบินบ่ได้ ใครแน่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วขนลุกเลย ยังเจ็บแผลเก่ายังบ่ทันได้เซาคักซ้ำ ออกมาก่อนดีกว่า ฮะ โอ้บ่ถืก เนี่ยอ้ายแถวเจพักอันนั้นมันมักขึ้นนะ แม่เห็นนะ
เราอ้อมมึงแล้วก็ไปเบิ่งน้องเพิ่มมึงเนาะ
โอ้ลองไปขวางหนองกันบ่าวอ้ายเบิ่งพี่น้อง
ปล่อยเกือบไอ้พันหนึ่ง
ก่อนบ่าวอ้ายสิไปฝั่งไทยบ่าวอ้ายปล่อย โอ้หลายถุงเติบเลยพี่น้อง ประมาณเกือบพันกว่าบาทเนาะ มีปลาดุกใหญ่ แล้วก็ปลาดุกอีกอย่างอีกพันหนึ่งบ่าวอ้ายว่าแล้วก็ปลาเพาะปลาใน บ่าวอ้ายบ่อยากลงงมปานใดมื้อนี้เพิ่นหนาว <laughs> ถ้างมแล้วมันได้ปลาขอ
เราก็มาจอบเอาตอนแรกคืน
จอบเบิ่งมันบอนบอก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 แล้วขวางลงนะ นะบ่ถูกซับ แม่ว่ามันมักขึ้นมาแถวแจพักอัน แว่นนะ
ไปขึ้นบอก
ก็มาเป่ากับบ่มีหนาวเลย ไป
โอ้ยตัวน้อยๆเลย
ลอยน้ำเก่งเลยค่ะอาย มีวิชาตัวเบาเลยค่ะ
ตัวเก้าเลยก็ไม่ได้เจออย่างนั้นเลย ขึ้นแค่นี้
ไปบอกอายไปเบิ่งอยู่พุ่น บ้านนี้พี่น้อง โอ้ พี่น้องเมื่อกี้นี่มาลูกดิกนะไปต่ำห้างแตน แตนไล่ โอ้ยสาวสุกยานขนาด ลาบแล้วแตนตอดนี่บอกพี่น้องเลย
เอ๊ะ
เป้าเป้าเป้าขึ้นมาขึ้นมา บ่ถือมันตื่นแล้ว
ลองก็ที่นี่
ไปว่างได้ป่ะนี่ โอ้เสือกอย่างว่ามาลุดอยู่นี่อ้าย
ป่าตายอยู่หนึ่งทาง โดดหลายประกอบเขา ถ้ามาขึ้นนี่เข้ามาแห้งเอาแห้งเอาเลย
อ๋อถ้าเขามากลางคืนนี่คือสิเต็มหัวจ่อๆแถวนี้เนาะ
แม่นเต็มมองนี่แหละ
เออเต็มหม่องนี้เลย
เห็นปลาตายเศร้าในมอง
อืม มีปลาตายตัวหนึ่งพี่น้อง
ใส่ มีมือดีมาสอง คนเข้าไปขึ้นมาจริง เอา ปลาคอ
มันมักมาซนแถวง่าไม้แบบนี้ปลา เป้าเป้ามาไหม โหพี่น้องมาเป้าบริยานลงไปน้ำเบาอาย จังหน่อยก็ติดแหเลย เอ้าเป้าให้ยังไงนะ อ๋ออาบน้ำ คาบใบไม้คาบงาไม้ขึ้นมาอีก เป็นไงอ้ายเป็นตาถือบ่ ไปทางนี้ดีกว่าเฮา สิขึ้นไปหนองเบาอายต่อเลยพี่น้อง บ่เคยข่วงจักเถื่อหนองเบาอายค่ะ ที่ปล่อยไว้หาสิยังบ่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พลาดนี่นะบ่เหลือทั้งคนบ่เหลือทั้งป่าแล้วอุ้ย น้ำขึ้นใน คืนเดียวเลย เกือบเต็มตะพัง
ของคุณคือ
อุ้ย ต้นกระถินเกิดหลายขนาดเลยพี่น้อง พอดีได้ฮักให้แบะ มันบ่ถึงดินที่อาย แหนบ่ถึงดิน
เสียงเขาเยี่ยมนี่
แหนบ่ถึงดินแล้วมันบ่ถึกปลา
ไปคนที่
แถวพุ่นบ่ตื่น
ลุกไปเนี่ยปลายังลอยตกอยู่
เออว่านไปเลย เสือกพันลืมเอามามัดเมื่อกี้นี่เนาะ มามัดหัวมันนะ
แต่ลุกไปเนี่ย
เอ้าบ่ พี่น้องเมื่อกี้นี่ป่าลอยอยู่ทางหน้าเขาเลยให้บ่อ้ายข่วงลงไป
มันคาผักบุ้งพอ
มันค่าพักบงมันเลยบ่จำดิน สิมีบ่เด้
ลงทุนลงวะเนาะ
สิติดบ่ ท่วมหัวอยู่บ่น้ำสำนี้น้อย
บอกว่า
ยังบ่ท่วม บ่ติด
ผักบุ้งไหล
ผักบงหลายป้าหอยเต็มเลยอ้าย มีแต่หอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เอาไป ไว้ต้มบ่
หอยปังเขาปล่อยโลนึง
พี่น้องหอยเต็มเลยขึ้นมาน้ำอันหาผักบง
เป่าเพิ่มเลย
หวานแล้วมันบ่จุพื้นเลย มันคา นี่
ตัวมันยังงมเลย
หาผักบงเน่า
เอา ปลาเผ็ดมันงม
แถวคุ้นตื้น ไป
ป่าเป็นไหล
ลองถึกเบิ่งจากโตว่ามันสิโตใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะอ้ายเนาะ ที่เคยปล่อยไป
มันปล่อย เดี๋ยวไปรอบหน้าคือแข็งแรงเลย
แหเบามันนานลงแม่นบ่
มันน้อย
ปลาก็เลยออกก่อน
เดี๋ยวคือแข็งแรงไป
บ่ถือ
ปล่อยไม่หายตัวก็ป่า
รอบนี้เบาอายสิลง
โอ้
เป่าป้อหนาวจนสั่นบ่บัดนี้ มาตัวใดก็บ่เก่งซะมาเป่า
มองมีให้ครับ ลูกเล่น
บ่ได้เลิกไปไหนเนาะไอ้เนาะ
เขาเฮ็ดจุดมองคุณแล้วก็หมู่เนาะ2 เมตร
เพียงแอว
มองนี่เมตรเดียว
บ่ถึกบ่ บ่ถึก
ลงแก่ โอ้บ่เห็นปลายตัวเลยน้องใส่เอ็ดมันขึ้นอยู่บ่
บ่เห็นปลาจักโต มันยังอยู่บ่หรือว่ามันตั้งบ่ถึกเนาะ
ปล่อยตั้งหลายเลย
ปล่อยบักหลายๆนึง
ปล่อย
เป้าให้หยังอะนะ โอ้หมาเฮา ดุดไปนำ บ่อายอุตส่าห์ลงทุนลงไปงมเป็นตาได้อยู่บ่ได้น้องนี่ แม่นคนมาลอยเอาไปเบิดแล้วบ่จ๊ะ
บุ้งงงเบิดแล้ว
เฮาบ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นนำบ่อายเนาะพี่น้อง เฮาสิถ่าอยู่ฝั่งนี้ หว่างนี้หาสิเลิกก็หว่างนั้นเนาะ โอ้ เอ้าอิหยังหว่างนั้นเลิก
เออแล้ว
โอ้ พี่น้องหว่างนั้นเลิก <laughs> มุดปันปลาโลมาเลยบัดนี้ หว่างนี้เลิกเลิกไปหาตื้นในทางพุ้นเนาะ
โอ้คนเริ่มแห้งแล้วได้ที่แล้ว เดี๋ยวเขาไประดับประคองให้เนาะ
โอ้เลิกแฮง หว่างนี้ลิบหัวเลย
พอดีเลย คือป่าข่อยเนาะ เลี้ยงป่าได้หลายพันตัวได้คน
ที่แรกนะอยากดูดก่อนได้พี่น้องตอนบ่อายมาผัด
ดูอยู่บุหันครับผมตกก่อน
ดูดบ่ทัน ฝนตกมาก่อน ฮะบ่ถูกซ้ำ แล้วจ้อยน้องนี่ ได้ตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง สี่ตัวแล้ว ตัวใหญ่ที่เราได้เมื่อกี้นี่พี่น้องอุ้ยเต้นเอาไม้เขี่ยตีห้างเต้นลงเบิ่งคิดว่าเพิ่นสิบ่หลุด แล้วเพิ่นพันหลุดเสย ห้างเพิ่นอยู่ในกาบไม้แนมเพิ่นบ่เห็น มอกใหญ่ๆนี่จังแม่เพิ่นออกเบิดคักแล้วบ่ ห้างใหญ่ขนาดซ่อนอยู่ในไม้ โห ไม้บ่มีแก่นทางในเพิ่นก็เลยอยู่ในกาบแบบนี้เลย เอาไปให้แม่เพิ่นแกะลงเบิ่ง มื้อนั้นแม่หวาแกะแล้วก็เอาไปคั่วพี่น้องแซ่บ ใส่ไข่แห้งแซ่บ โตเพิ่นยังมีหลายอยู่ ไข่เพิ่นน่ะ นี่เด้ พี่น้องนี่นี่นี่ ไข่เพิ่น แกะเอาแต่หางเพิ่นก่อนพี่น้องอะ โอ้ยคิดว่าแตนพี่น้องโอ้โห ฮะอ้าวฮะอุ้ยปลาข้อปลาข้อพี่น้องโอ้ยไปบอกปลาข้อปลาข้อ อ้าว ระวังแตนระวังแตน อ๋อเห็นอยู่มันดีดาวๆอยู่เมื่อกี้นี่มันหลุดไปแล้วบ่ไอ้ โอ้นี่ดิ เบิ่งคักๆเด้ โอ้นี่เด้น้ำไหลลงมาในนี่ มันก็สิบืนขึ้นมานี่เลย ฮันนี่ได้ปลาซิวบืนนะ พี่น้องโอ้ปลาซิวบืนเต็มเลย อุ้ยว้าวว้าวอุ้ย ปลาซิวบักหลายหลุมลงมา โอ้นี่เด็ปลาซิวพี่น้องเต็มเลย ดักเอาได้บ่นี่
เอาเบื่อแล้วโอ้
โอ้นี่เด้นี่เด้ น้ำไหลลงมาในนี่ โอ้ได้แต่ปลานิ่นน้อยนะบ่
นี่น้อย ผมว่ามันน้ำไหลแห้งเนาะ
ไปบางนั้นแหละ
ไหนมันเป็นน้อยหลายตัว
โอ้หนองนี่มีแต่ปลานิ่นน้อยพี่น้อง ลูกปลานิ่นน้อยพ่อ 4-5 โต6 โตแล้ว ที่ลูกปลานิล
ลูกก็จะ
นี่พี่น้องเบิ่งปลานิลหนองนี่
ปากขึ้นปากขึ้น
ฮะ
ปากขึ้นเดี๋ยว
<laughs> ปลาขึ้นปลาขึ้นพี่น้องบอกไอ้วะ ห่วงขึ้นมามันก็ขึ้นมาอยู่นี่ ปาดพี่น้อง ย่างขึ้นมาเห็นหน่อไม้ซีสำลาบอยู่บักหลายๆเนาะตัวเขียวหนุ่มน้อยเอาเฟืองมาใส่ กำลังออกพี่น้องเอ้ยฝนตก หลายขนาดเลยซ้ำสิกินเนาะ ยามฝน หน่อไม้นี่แหละช่วยชีวิตเฮาได้หลายยามฝนนะ เพิ่นเฮ็ดออกดี มื้อนี้ก็ได้ปลาอยู่4 โตเนาะพี่น้องพอดีปิ้งเนาะ โตซ้ำนี่สาวสุกมากเลยพี่น้อง เนื้ออ่อนๆหวานๆเลย พอดีได้ปิ้งเที่ยงอยู่แต่ว่าบ่หมานปลาข้อมื้อนี่ มันบืนแต่เมื่อคืนนี้แล้วปลาข้อนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแบบ ตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็มาแห้งตอนเช้าหน่อยหนึ่ง สายๆ มาก็สิรินๆ ประมาณนี้เนาะ บ่าวอ้ายเขายังบ่เมื่อย บ่าวอ้ายยังไปเลาะต่ออยู่ โห เลาะอ้อมไปโห จอบเบิ่งปลาค่อแถวแจเนาะ แล้วสิได้บ่ได้พี่น้อง สาวสุขหาเมื่อยแล้ว <laughs> แล้วก็หนาวนำตอนนี้เนาะ สิไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแล้ว สำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย